สวัสดีค่ะ อันนี้เนาะที่น้องนกให้พี่อ้อยมา พี่อ้อยแบ่งไปนะคะ เมื่อวานแบ่งไปให้เพื่อนบ้านเนาะ คือแบ่งไปเยอะมากนะคะ แล้วน้องนกก็ให้พี่อ้อยมาเยอะมากๆด้วย หัวปีรู้สึกว่าพี่อ้อยแบ่งไปสามหัวนะคะ มะพร้าวน้องปอกให้เลยนะคะ เพราะว่ามือพี่อ้อยจับมีดไม่ถนัดเนาะ ขนุนอ่อน อันนี้มะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้ว กล้วยก็มาทั้งเครือเลย แล้วก็พี่อ้อยก็แบ่งไปให้เขาเนาะ อันนี้มะม่วงอกล่องพิกุลทองนะคะ น้องบอกว่าให้ล้างแล้วผึ่งเอาไว้เนาะ อันนี้พี่อ้อยยังไม่ได้ล้างเลย นี่ขนาดแบ่งไปให้เขาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็อกล่องพิกุลทองเหมือนกัน แต่ลูกเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ ยังมีในบ้านอีกนะ เพราะว่าเมื่อวานบางส่วนพี่อ้อยเอาเก็บเข้าบ้าน อันนี้จะเก็บก่อนนะคะ อันนี้สุก อันนี้จะออกสุกแล้ว อันนี้เพิ่งเก็บเมื่อวาน ที่พี่อ้อยสอยอยู่กับน้องนกเนาะ สอยด้วยกันเมื่อวาน ลูกใหญ่นะคะ ไม่ใช่ลูกเล็กเลยนะ แต่มือถือถ่ายออกมาดูไม่โตเนาะ แต่ลูกเขาใหญ่มากๆ เห็นไหมคะ เต็มมือเลย ลูกนี้ก็ใหญ่มาก ขนุนอ่อน เดี๋ยวพี่อ้อยต้องเอาไปต้มนะคะ แล้วก็ทำตำขนุนหรือซุปขนุนเนาะ ฝ่ายมะพร้าวก็เดี๋ยวจะมาขูดเนื้ออ่อนหน่อยก็จะไปทำขนม ที่แก่หน่อยก็จะไปหั่น แล้วก็จะคั่วเอาไว้นะคะ ทำเมี่ยงคำ จริงๆเมื่อวานพี่อ้อยถ่ายคลิปกับข้าวแล้ว แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เอาออกจากถุงเนาะ ถ้าเป็นตอนนั้นนะเพียบ <laughs> แล้วก็ยังมีใบเตย ใบยอ แล้วก็มีบอนนะคะ บอนพี่อ้อยปอกแล้วก็นึ่งไว้แล้ว เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ขอบคุณน้องนกมากๆเลย ให้มาเยอะมาก ลูกชายพี่อ้อยก็เกรงใจเนอะน้องนกไม่เอาไปเยอะ ไม่เอาไปเยอะนะ เจ้านั่นก็โหเมื่อวานนี้สอยได้เยอะมากมะม่วง ขนาดน้องสอยมาตลอดนะคะ หรือตกน้ำมั่งอะไรมั่งเนาะ ได้1เข่งกับ1กะละมังใหญ่ๆเลยนะคะ ก็แบ่งน้องเขาก็แบ่งบอกขายก็ไม่ได้ เพราะว่าคนเขาไม่ทานกัน หรืออะไรประมาณนั้นเนาะ เหมือนกับทุกบ้านมีปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยขายไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยมะม่วงแก้ว ถ้าเขาไปตลาดเขาก็ขายได้อยู่ แต่เขาไม่ได้ไปเนาะ น้องก็จะขายหลักๆก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงเบา นะคะ ที่หลักๆที่เขาขายได้เนาะ มีคนสั่งจองอะไรประมาณนั้นน่ะ ส่วนอันนี้บอกเก็บไว้ให้พี่ เยอะ ขอบคุณมากๆเลย น้องนก คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝาก ช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ